สวัสดีค่ะ พบพ้อกันคือเก่าค่ะ มื้อนี้ยังบ่ได้ ยังบ่ทันได้ออกไปใดอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ปิดพัดลมก่อน ถ้าพัดลมเป่าแล้วมันเฮ็ดวือๆจั่งใดบอกบ่ถูก <laughs> มาสวัสดีกับพ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอาทุกผู้ทุกคนนะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าบ่ได้ออกไป บ่ได้ออกไปไร่ บ่ได้ออกไปนานะคะ อ่า อยู่บ้านค่ะ ค่ะ อยู่บ้าน หลังจาก อ่า ยามมื้อเช้ามาเนาะ พู้นพี้นี่นั่นเนาะยายเนาะ โอ้ย อยากเฮ็ด อ่า วันมาฆบูชาก็ไปทำบุญ บ่มีหยังมากมายนะคะ ไปทำบุญ หลังจากไปทำบุญเสร็จมาเรียบร้อยแล้วก็ อ่า ออกไปทุ่งนา <laughs> ออก ออกไปทุ่งนา กินข้าวกินปลาช่วงบ่าย ก็ออกไปทุ่งนานะคะ ออกไปทุ่งนา เอ่อ ออกไปทุ่งนาแล้วก็เฮ็ดตามปกติ บางเทื่อก็ได้อัดคลิปให้พ่อลุงแม่ป้าได้เบิ่งกันนะคะ แต่ก็ เอ่อ บางมื้อก็อัดบ่ทัน เพราะว่ามัน มันหลายอย่างเนาะ ออกไปทุ่งไร่ทุ่งนามันหลายอย่าง พอ เอ่อ เอ่อ มันหลายอย่างค่ะ มันหลายอย่าง แล่นซ้ายแล้วก็ไปพู้นไปพี้ มันก็เลยเฮ็ดให้เราบ่ได้อัดคลิป แต่ตอนนี้ก็เลย นี่ มื้อนี้อยู่บ้านบ่ได้ไปอากาศร้อนมาก เพราะว่ามื้อเช้านี่เบิ่งฟังข่าวกรมอุตุเพิ่นก็บอกว่า อ่า ก็สิมี อั่น ภาคเหนือตอนบนนะคะ ก็สิมีลมมีฝนฟ้าคะนองอะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งฮอดวันที่สี่ อ่า ช่วงเดือนมีนาก็สิมีฟ้ามีฝนตลอด หลายนะคะ บ่รู้ว่าพื้นที่ใด จังหวัดใดจะฝนหลายฝนน้อยอะไรประมาณนี้ ก็อยากให้ตกลงมา มันแห้งมันแล้งมันหญ้านี่บ่มีเขียวเลยเป็นสี เป็นสีฟางหมดเลยนะคะ เป็นสีฟางหมดเลย ร้อนอบอ้าวนะคะ อันนี้อยู่บ้านเด้อมื้อนี้ อ่า อยู่บ้านแล้วก็สิมา อ่า เพราะว่าช่วง อ่า บ่ายสองฮอดสี่โมงแลงก็สิทำรายการค่ะ เปิดเพลงให้ฟัง <laughs> เห็นหน้าเห็นตา ต่อไปก็สิเห็นหน้าเห็นตาบ่อยๆนะคะ ออก อ่า สิถึงสิบางเทื่อเราก็เว้ารายการก็ได้ยินแต่เสียงนะคะ แต่พอว่างๆมาก็แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ขยันเฮ็ดคลิปเด้อค่ะ นะคะ พาเฮ็ดคลิปให้ ให้พ่อลุงแม่ป้าให้ เอฟ ซี อ่า นะ เดี๋ยวนี้มี เอฟ ซี แล้วนะคะ <laughs> เอ่อ ถ้าท่านใดสนใจก็อยากลงโฆษณาเด้อบริษัทห้างร้านต่างๆจั่งซี้นะ อยากให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ประชาสัมพันธ์สินค้าคุณภาพนะคะ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด เบอร์นี้สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ อ่า ได้มีเบอร์เดียวนี่แหละค่ะ เบอร์ที่ตั้งแต่ อ่า ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ตั้ง นะคะ ทุกมื้ออะบ่มีปิดนอกจากออกไปนอกพื้นที่บ่มีคลื่นแบตหมดหรืออะไรประมาณนี้นอกนั้นก็ปกตินะคะอยากให้บริษัทห้างร้านต่างๆเนาะอยากจะลงโฆษณาประชาสัมพันธ์นำแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทางคลื่น เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า และ แปดสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ เบาะแสเรดิโอค่ะทางตำบลห้วยโป่งอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอ่าทางแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่ล่ะเป็นสินค้าคุณภาพนำบ่หาบริษัทห้างร้านต่างๆร้านค้าร้านขายช่วงนี้ต้องซอยกันเด้พี่น้อง <laughs> ต้องซอยกันอ่าซอยกันอ่าประคับประคองให้มันผ่านช่วงวิกฤตวิกฤตจั่งซี้นะคะเราก็สามารถช่วงวิกฤตวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ก็อยู่ที่ตัวของเรานี่ล่ะเฮ็ดหยังดีล่ะแม่ใหญ่โอ้ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดหยังนะคะช่วงนี้มันแห้งมันแล้งนอกเหนือจากอ่าไปแหย่ไข่มดเออไปแหย่ไข่มดหาผักหวานจั่งซี้นะแต่ว่าอ่าผู้ใหญ่กำนันเพิ่นก็ประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศเลยเดะว่าห้ามไปจุดป่าไปหาของป่าก็ได้แต่ห้ามไปจุดป่าเขาจะให้จุดจุดป่าจุดไร่จุดนาที่ของเราเนี่ยให้จุดช่วงอ่าวันที่สิบหกเมษาน่ะช่วงนั้นจุดได้แต่ช่วงนี้ถ้าจุดนี่ผิดกฎหมายทั้งปรับและก็จับติดคุกพู้นเดะอืมบ่แม่นธรรมดาถ้าเราเพราะฉะนั้นไร่องไร่อ้อยก็จุดบ่ได้นะคะอ่าย้านมันเป็นมลมลพิษจั่งซี้นะเป็นควันเป็นมลพิษเป็นอ่าละอองบนอากาศอะไรโอ้เยอะหลายค่ะหลายขนาดอยู่บ้านนอกเดะนี่ค่ะรถมันหลายนี่ที่ขณะที่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เว้าอยู่นี่ก็เสียงรถแม่นบ่เพราะว่าบ้านแม่ใหญ่ติดกับถนนอ่าสิไปสิมาแวะหาได้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ดถ้าท่านใดบริษัทใดอยากจะลงโฆษณากับแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ยินดีเลยนะคะเฮาอยู่ระบบครอบครัวแล้วก็มีช็อปอ่ามีร้านน้อยๆหน้าบ้านขายของค่ะขายอ่าพู้นพี่นี่นั่นแล้วแต่ปลาแดกปลาร้าน้ำปูน้ำปลากาฟงกาแฟอะไรก็ว่ากันไปสินค้าของเรานะคะเป็นมีขายอยู่หน้าร้านของเรานี่ล่ะเออนะคะก็ฝากไว้ค่ะถ้าบ่ได้ออกไปทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิมานั่งอยู่จั่งซี้ล่ะแต่มันก็เงียบๆอยู่นะคะผู้แล้วก็มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยอ่าหกสิบสี่แม่นบ่ <laughs> บอกเวลาอ่ามื้อนี้ก็คือสิเงียบๆเพราะว่าตื่นขึ้นมาก็ยามมื้อเช้าก็วุ่นวายสายๆตื่นเต้นมื้อแลงนั่งรับทรัพย์บ่รึนั่งเศร้า <laughs> แต่ส่วนมากก็อ่าเหื่อบ่ออกก็บ่ได้เงินก็อยากให้ถ้าเราลุ้นกับใบลอตเตอรี่สักใบอะไรเนี่ยให้กำลังใจคนขายนำเราก็หวังได้ลุ้นได้ลุ้นนำลุ้นสองตัวท้ายสามหมุนนะคะหมุนอ่าสองตัวสามตัวท้ายก็ยังดีนะคะหรืออาจรางวัลใกล้เคียงรางวัลมันบ่รู้อะแล้วแต่บุญวาสนาเขาบอกว่าคนเราเนี่ยแข่งเรือแข่งแพถ้าร่างกายแข็งแรงพร้อมอะมันสามารถเข้าเส้นชัยได้ นะคะ บ่ได้อะไรเยอะแยะมากมาย แต่แข่งบุญวาสนามันแข่งกันยากนะคะ คนที่จะถูกรางวัลอีหลีเนี่ย บุญเขาวาสนาของเขานะคะ เป็นบุญวาสนาของเขาที่เขาถูกรางวัลนะคะ แปลกบ่คะที่ ที่เขาถูกรางวัลกันน่ะ เออ บุญเก่าเขาหนุนนำค่ะ เพราะฉะนั้นเรายังบ่ทันได้ถูก เราก็ทำความดีอยู่แล้วนะคะ อันเรื่องความดีเราก็ทำอยู่แล้ว แล้วเราก็ทำไปเรื่อยโดยที่บ่หวังอะค่ะ ทำ ทำบ่ไป บ่ไปเฮ็ดให้คนอื่น เอ่อ เขา เขา บ่ บ่ไปเฮ็ดให้คนอื่น บ่ไปสร้างความลำบาก ความเสียหายกับคนอื่น บ่ได้นะคะ เรา เรา เราทำไปเถอะค่ะ บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นหรือกับสังคม ทำไปเถอะ ทำแต่สิ่งดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อ่า ใช้เวลา อ่า นิดๆหน่อยๆนะคะ <laughs> ที่ ที่ยัง ยังบ่มีลูกค้าเดินเข้ามา เราก็มานั่งคุย มานั่งเว้าคลิปนะคะ อ่า มานั่งเฮ็ดคลิปให้พ่อลุงแม่ป้าได้ ได้ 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 ได้ติดตามทางช่อง อ่า YouTube แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เนาะ เข้าไปกดนะคะ พิมพ์ว่าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่ พิมพ์เลยนะคะ แล้วก็มันก็สิมาล่ะค่ะ แล้วก็สิมาล่ะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เริ่มลงคลิปเยอะแยะมากมาย อ่า เริ่มลงคลิปแล้วนะคะ ที่ ที่ไปแล้วก็ไปอัดไว้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ได้เฮ็ดคลิป อ่า บ่ว่าจะไปพุ่นไปพี้ ไปวัด ไปพุ่นไปพี้ ไปไร่ไปนานะคะ ก็ เราก็สิได้ติดตามนะคะ ไปเก็บ ไปหยังก็ได้ที่เราไป แต่ว่าแม่ใหญ่เป็นคนมักเว้านะคะ ที่แรกบ่ค่อยเว้าหรอกค่ะ เดี๋ยวนี้เริ่มมักเว้า แล้วก็เริ่ม อาจจะติดโทรศัพท์ พอไปได้เราก็สิใช้โทรศัพท์ คนไปคนมาแม่ใหญ่ก็สิ อ่า บันทึกนะคะ บันทึกไว้ อัดไว้ นาทีสองนาทีอะไรประมาณ อันนี้คือ คือ คือ คือแม่ใหญ่ก็เลยเกิดไอเดียที่มานั่งทำคลิปนี่แหละค่ะ มานั่งทำ ทำคลิปนะคะ หลังแต่ก่อนเฮ็ดแต่รายการค่ะ จัดรายการวิทยุนะคะ อ่า มีสองความถี่ทั้ง เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า และ แปดสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ บอแสเรดิโอนะคะ ทางตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เรียนเชิญ อ่า บริษัทต่างๆ ห้างร้านต่างๆนะคะ อยากจะลงโฆษณา อยากจะสนับสนุนรายการแม่ใหญ่กาฬสินธุ์น่ะ โทรมาค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด เนี่ย เบอร์เนี่ย โทรมาเถอะนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เนาะ คนเฮานะคะ ยังกินได้ ทำงานได้ เฮาก็ทำงานนะคะ บ่อยาก อ่า ไปเป็นภาระให้ลูก ให้เต้า เฮาทำ ทำ ทำงาน อ่า หาเงินใช้จ่ายตัวเฮานี่นะคะ แล้วก็เพื่อลูกหลาน ลูกเต้านั่นล่ะ แต่ว่าเฮา ตอนที่เฮาเป็น เป็นคนเนี่ย <laughs> เฮ็ดจั่งใด เราเป็นในสถานะเป็นแม่เนาะ จักหน่อยก็สิเป็นย่านี่นะ อ่า อ่า เป็นแม่เป็นย่าเนาะ เออ เป็นย่าคนละ เอ่อ เราก็อายุก็เยอะละนะคะ ถือ ถือว่าเยอะนะคะ กลางคนไปละ จักหน่อยก็สิหกสิบ พอจะหกสิบ อ่า เราก็เริ่มทำตั้งแต่นี่ล่ะค่ะ ตั้งแต่เราอายุนี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะ หนึ่ง การดูแลรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่ดี รักลูกรักครอบครัวต้องหันมาดูแลตัวเรา เพื่อจะได้อยู่นำเขาโดนโดน เพื่อจะได้เป็น อ่า ที่ปรึกษาเป็นเสาหลักให้เขา อ่า นะคะ เหมือนอย่างแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ พ่อก็บ่ พ่อก็เสียแม่ก็เสีย พอแต่งงานมีครอบครัวลูกจบหมดละ สามีก็มาเสีย มันก็คำว่า คำว่า เลิก คำว่าสูญเสียนี่มัน มันบ่เห็น มันบ่เหมือนกับสามีภรรยาที่เรา อ่า คอยให้กำลังใจต่างคนต่างทำงาน แต่ขณะเดียวกันเราให้กำลังใจกัน ให้แต่ปรึกษากันอะไรแบบนี้ คุยกันปรึกษากัน แต่มื้อใดมื้อหนึ่งบ่มีเขาน่ะ มันจะก็มาคิดฮอดลูกว่า เออ ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเป็นแบบนั้นบ่มีแม่ขึ้นมาจั่งเขาจะเฮ็ดจั่งใด เพราะฉะนั้นเราต้องมองว่า เออ เราต้องบ่ไปสร้างปัญหาให้เขา บ่ บ่ต้องไปเป็นภาระให้เขาอะไรแบบนี้ เราจะทำตัวบ่ให้ไปเป็นภาระให้เขา แต่ก็ อ่า เราต้องหันมาดูแลตัวเอง หันมาแล หันมาดูแลเรื่องสุขภาพของเรา สิ่งใดดีดีนะคะ สิ่งใดดีดีเราก็ซื้อมากินนะคะ สิ่งใดบ่ดีเราก็หลีกเลี่ยงนะคะ อะไรประมาณนี้ อย่างที่มานั่งอัดคลิปนี่เพื่อจะมาให้กำลังใจพ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอา ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ คนเรานะมันเป็น เป็นปกติมันเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ขณะที่เรายังแข็งแรง เราหันมาดูแลตัวเองนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี คิดบวก อ่า คิดบวกนะคะ แล้วก็คิดดีทำดีแล้วทำไปเถอะนะคะ แต่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่บาง อ่า เขา เราอาจจะโดนตำหนิหรือนินทา เราอย่าไปใส่ใจ เราคิดว่าเราดี จะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเรา จะสูงจะต่ำมันก็อยู่ที่ตัวของเราอีกแหละนะคะ เราเป็นคนที่รู้ดีที่สุดเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นต้องทำใจค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังเยอะแยะมากมายหรอกค่ะ <laughs> เอามาเว้านิดๆหน่อยๆก็ฝากไว้นะคะ บริษัทห้างร้านต่างๆ อยากจะลงโฆษณา อยากประชาสัมพันธ์ อยากจะมาสนับสนุนแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ ก็ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามา อยากจะให้ลงโฆษณาทั้ง เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า หรือ แปดสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ บอแสเรดิโอนะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ยินดีเลย แล้วก็อย่าลืมเข้ามา อ่า ติดตามทั้งช่อง YouTube นะ เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ก็คือกดเข้าพิมพ์เข้าไปแม่ใหญ่กาฬสินธุ์จั่งซี้ แล้วก็กดติดตามนำเลยค่ะ กดเข้าไปเบิ่งแล้วก็กดติดตาม กดรูปหัวใจ กดไลค์กดแชร์ เออ ให้กำลังใจแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ได้เฮ็ดคลิปให้พ่อลุงแม่ป้าลูกๆหลานๆได้เบิ่งกันค่ะ มื้อนี้ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ค่ะ หรือเวลาออกไปนาก็จะทำคลิปมาให้เบิ่ง ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ